สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Perkak Eiei ครับ เดี๋ยวนี้เทรนด์การรับสุนัขจากศูนย์พักพิงสัตว์ หรือว่ารับน้องหมาไร้บ้านมาเลี้ยง แทนการซื้อสุนัขจากฟาร์มกำลังมาแรงครับ แต่เพื่อนๆคนรักสุนัขหลายๆคนยังคงเป็นกังวล เกี่ยวกับการนำน้องหมาเหล่านี้เข้ามาเลี้ยงในบ้านครับ เพราะน้องหมาบางตัวนั้นก็เป็นน้องหมาที่โตแล้ว ต้องปรับตัวในบ้านใหม่ค่อนข้างเยอะ และน้องหมาบางตัวที่รับมาก็มีสภาพร่างกายที่ไม่ค่อยสะอาด ต้องได้รับการดูแล เพื่อให้กลับมาเป็นน้องหมาที่น่ารักสุขภาพดีเหมือนเดิมครับ แล้ววันนี้ทางช่องของเราก็เลยจะพาไปพบกับ ห้า เทคนิควิธีการเปลี่ยนหรือว่าอัปเกรดน้องหมาจรจัด ให้กลายเป็นน้องหมาคุณหนูสุดเป๊ะครับ จะมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับ ฝึกมารยาทการกิน โดยปกติน้องหมาที่รับเลี้ยงเข้ามาใหม่ จะใช้ระยะในการปรับตัวให้เข้ากับบ้าน และสภาพแวดล้อมใหม่ประมาณ สาม สัปดาห์ครับ ซึ่งในระหว่าง สาม สัปดาห์นี้ แนะนำให้เพื่อนๆนั้นควรตรวจเช็คร่างกาย และจิตใจของน้องหมาในเบื้องต้นครับ โดยสังเกตดูว่าหลังจากย้ายเข้ามาในบ้านใหม่แล้ว น้องหมายังมีอาการผิดปกติอะไรหรือไม่ เช่น มีอาการเบื่ออาหาร ไม่ขี้เล่น หรือว่าชอบเก็บตัวเงียบครับ ซึ่งถ้าหากตรวจสอบจากภายนอกและไม่พบปัญหาอะไร ผู้เลี้ยงนั้นควรนำน้องหมาไปพบสัตวแพทย์ เพื่อตรวจดูร่างกายครับ เพราะน้องหมาอาจจะป่วยหรือว่ามีปัญหาสุขภาพอื่นๆก็เป็นได้ และในช่วงที่น้องหมาจรจัดนั้นเพิ่งย้ายเข้ามาในครอบครัว เราต้องฝึกปรับวิธีการกินของน้องหมาใหม่ด้วยครับ เพราะน้องหมาที่เคยใช้ชีวิตอยู่ข้างถนน ใช้ชีวิตคุ้นเคยกับการต้องแย่งอาหารกับสุนัขตัวอื่นๆ ทำให้น้องหมานั้นติดนิสัยกินเร็วครับ หรือว่าหวงอาหารนั่นเอง เราจึงค่อยๆฝึกการกินแบบใหม่ โดยในช่วงแรก เพื่อนๆอาจจะต้องใช้ตัวช่วยครับ การนำ Slow Eating Dog Bowl หรือว่าถ้วยอาหารสุนัขที่ออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหาสุนัขกินอาหารเร็วไปครับ ซึ่งการกินอาหารเร็วไปนั้น อาจจะเป็นอันตรายต่อระบบการย่อยอาหารของน้องหมาได้ โดยใส่อาหารในปริมาณที่พอเหมาะกับน้องหมาวันละสองครั้งครับ เวลาเช้าเย็นก็เพียงพอแล้วครับ การฝึกขับถ่ายให้เป็นที่ การรับน้องหมาไร้บ้านมาเลี้ยง การฝึกขับถ่ายเป็นสิ่งจำเป็นมากๆครับ ในช่วงแรกฝึกสุนัขขับถ่ายให้เป็นที่ หากเป็นลูกสุนัขให้ใช้เทคนิคการนำหนังสือพิมพ์มาปู ในจุดที่เรานั้นต้องการให้น้องหมานั้นขับถ่ายครับ เมื่อเห็นน้องหมาต้องการขับถ่าย ก็ให้อุ้มน้องหมาไปวางบนหนังสือพิมพ์ ทำซ้ำๆประมาณ สี่ถึงห้า วันครับ น้องหมาก็จะเริ่มจำกลิ่นได้และรับรู้ว่าจุดดังกล่าวนั้นเป็นเหมือนห้องน้ำครับ น้องหมาอยากจะขับถ่ายก็จะเดินมาตรงจุดนั้นครับ หากเป็นกรณีที่น้องหมานั้นโตแล้ว ในช่วงแรกก็อาจจะใช้วิธีการใช้สายจูง แล้วพาน้องหมานั้นออกไปเดินเล่นครับ เพื่อขับถ่ายในจุดที่เพื่อนๆนั้นต้องการ เมื่อพาน้องหมาไปขับถ่ายตรงจุดเดิมเป็นประจำ น้องหมาก็จะเกิดการจดจำตำแหน่งในการขับถ่ายได้ครับ ทั้งนี้หากเป็นน้องหมาที่โตแล้ว เพื่อนๆอาจจะต้องฝึกให้น้องหมานั้นคุ้นเคยกับการใส่สายจูงซะก่อนครับ การใส่สายจูงนั้นจะช่วยในเรื่องความปลอดภัย และง่ายต่อการควบคุมน้องหมาครับ ยังเป็นการบอกพวกเขาอีกด้วยครับ ขณะนี้จำเป็นต้องอยู่ในกฎระเบียบ ถ้าผิดกฎจะไม่ได้รับคำชมหรือว่าได้รับรางวัลครับ หรือว่าได้รับการยอมรับจากเจ้าของนั่นเอง ซึ่งสามารถฝึกให้น้องหมานั้นไม่กลัวสายจูง และยอมใส่แต่โดยดีได้ครับ ทำหมันถ่ายพยาธิ เพื่อนๆหลายคนนั้นได้รับน้องหมาไร้บ้านเข้ามาเลี้ยง มาคิดว่าการถ่ายพยาธินั้นเป็นสิ่งที่ไม่สำคัญครับ แต่บอกเลยครับว่าเมื่อเรานั้นนำน้องหมาตัวใหม่เข้ามาเลี้ยง เราควรจะพาน้องหมานั้นไปถ่ายพยาธิทันทีครับ โดยเฉพาะพยาธิตัวกลมและพยาธิปากขอ ซึ่งพยาธิเหล่านี้เองจะอยู่ในลำไส้ของน้องหมาครับ และอาจจะเข้าสู่กระเพาะ ซึ่งจะทำให้เกิดการแย่งอาหารจากน้องหมาได้ ทำให้น้องหมาแคะแกน โตช้า อาจจะมีอาการชักและตายในเวลารวดเร็วครับ ดังนั้นการถ่ายพยาธิกับน้องหมาจึงเป็นสิ่งจำเป็นมากๆครับ และห้ามลืมเด็ดขาด อีกอย่างก็คือการทำหมันในน้องหมา เพราะนอกจากจะสามารถช่วยลดเพิ่มจำนวนประชากรสุนัข และลดปัญหาสุนัขจรจัดลงแล้ว ยังเป็นการส่งเสริมให้น้องหมานั้นมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงด้วยครับ ไม่เป็นโรคที่เกิดจากฮอร์โมนเพศ และโรคที่ติดต่อทางการผสมพันธุ์ น้องหมาทุกตัวนั้นจึงควรต้องทำหมันครับ ไม่ต่างอะไรกับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคต่างๆครับ อายุที่เหมาะสมสำหรับการทำหมันในน้องหมา คืออายุตั้งแต่ หก เดือนถึง หก ปีครับ แต่อาจจะอายุมากกว่านั้นก็ได้ ขึ้นอยู่กับสุขภาพของน้องหมาแต่ละตัวด้วยครับ Grooming เปลี่ยนลุคใหม่ น้องหมาไร้บ้าน น้องหมาจรที่อดีตนั้นเคยอาศัยอยู่ข้างถนน มักจะมีเนื้อตัวสกปรกครับ มีฝุ่นดินเปรอะเปื้อน ด่างดำจากคราบน้ำมันเครื่อง เราจึงต้องปรับลุคน้องหมาให้เป็นน้องหมาน่ารัก น่าเอ็นดู ด้วยการดูแลทำความสะอาดร่างกายน้องหมาเป็นประจำ จับน้องหมาอาบน้ำอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ต่อครั้งครับ เพื่อให้ร่างกายน้องหมานั้นสะอาดอยู่เสมอ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับสภาพผิวของน้องหมา ที่ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้หรือว่าระคายเคืองต่อผิวหนังของน้องหมาได้ครับ เช่น แชมพูสูตรอ่อนโยนสำหรับสุนัขผิวบอบบาง แชมพูกำจัดเห็บหมัด แชมพูสมุนไพรสำหรับน้องหมากลิ่นตัวแรง แชมพูยาสำหรับน้องหมาที่เป็นโรคผิวหนังครับ น้องหมาไร้บ้านที่มีลักษณะเส้นขนที่ยาว ส่วนมากแล้วมักจะมีปัญหาเรื่องขนสังกะตังเกาะกัน เป็นกลุ่มเป็นก้อน เพราะไม่เคยได้รับการดูแลมาก่อนครับ ผู้เลี้ยงจึงต้องดูแลขนของน้องหมาเหล่านี้เป็นพิเศษ อาจจะต้องหากรรไกรมาตัดเล็มกลุ่มขนที่เป็นสังกะตังออกไปครับ หากน้องหมานั้นมีปัญหาขนสังกะตังมาก ก็อาจจะพาน้องหมานั้นไปหาคุณหมอช่วยไถขน หรือว่าพาไปร้าน grooming เพื่อกำจัดกลุ่มขนสังกะตังนี้ทั้งหมดออกไปก็ได้ครับ รวมถึงควรหมั่นแปรงขนให้น้องหมานั้นเป็นประจำครับ เพื่อสุขภาพผิวเส้นขนและป้องกันการเกิดสังกะตังซ้ำได้อีกด้วยครับ ใส่ปลอกคอติดป้ายชื่อ น้องหมาที่เรานั้นรับเลี้ยงมาใหม่ ไม่ว่าจะเป็นน้องหมาจรจัด น้องหมาซื้อมา ข้อสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เรานั้นต้องดูแลเรื่องความปลอดภัย ป้องกันน้องหมาหลงทางด้วยการใส่ปลอกคอติดป้ายชื่อครับ ซึ่งนอกจากปลอกคอนั้นจะช่วยเรื่องความปลอดภัยได้ในระดับหนึ่งแล้ว ยังช่วยเสริมความน่ารัก น่าเอ็นดูให้กับน้องหมาอีกด้วยครับ อาจจะหาซื้อปลอกคอตามร้านขายอุปกรณ์สัตว์เลี้ยง หรือว่าจะทำปลอกคอให้กับน้องหมาเองก็ได้ครับ สามารถดูใน YouTube ได้เลยครับ เทคนิคการเลือกปลอกคอและป้ายชื่อมาให้กับน้องหมา ต้องเลือกปลอกคอที่มีขนาดพอดีกับรอบคอของน้องหมาครับ ติดป้ายชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ที่ปลอกคอ เพื่อช่วยป้องกันในกรณีที่น้องหมานั้นเกิดการพลัดหลงครับ หรือว่าสูญหายนั่นเอง เนื่องจากในช่วงแรก น้องหมาที่เรารับมาเลี้ยง อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินกับบ้านใหม่ครับ บางตัวจึงอาจพยายามหนี หรือว่าซ่อนตัว เพราะกลัวสิ่งแวดล้อมที่ไม่เคยเจอนั่นเอง เป็นอย่างไรบ้างครับ เพื่อนๆที่รักน้องหมาไร้บ้านเข้ามาเลี้ยง ก็อย่าลืมนำห้าเทคนิคนี้ไปปรับใช้กันดูครับ และถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆ หรือว่าคลิปใหม่ๆช่องเราครับ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ